ข่าวดีแชร์ได้
มิงตูมิส เตี๋ยวโบราณของดีอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ของดีของอร่อยจากอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส มิงตูมิส เตี๋ยวโบราณ ของดีของหายากที่เปิดขายมาอย่างยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี ทางร้านก็คัดสรรแต่ของดีๆ เพราะร้านนี้มีตำนาน ต้องลองไปชิมกันนะคะ
มิงตูมิสของดีแห่งอำเภอแว้ง วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมิงตูมิสหรือก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ ของดีของหายากของจังหวัดนราธิวาสเองนะคะ ซึ่งในสามจังหวัดก็หาทานได้ที่จังหวัดนราธิวาสและก็มีเพียงบางที่บางแห่งเท่านั้นที่ยังขายนะคะ โดยร้านนี้เขาเปิดขายมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ โดยน้ำซุปของเขาจะเคี่ยวเก็บไว้หลายวันแล้วนะคะ ถึงเวลาทำจริงๆนะคะ เขาก็จะเอากระเทียมหอมใหญ่นะคะ มาเจียวในน้ำมันที่ร้อนๆนะคะ แล้วก็ตักน้ำซุปแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผักนะคะ อันนี้นะคะก็คือทานร้านอื่นหรือหาหรือทานที่อื่นก็ไม่ได้ขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ไง
นี่ของดีของหายากเลยนะคะ ถ้าใครมาจังหวัดนราธิวาส
อร่อยไหม
แนะนำกันได้นะคะไปที่อำเภอแว้งได้นะคะ
คนปัตตานีมาชิมแว้ง
เสิร์ฟความอร่อยของดีของหายาก เราไปทำความรู้จักกับมิงตูมิส เตี๋ยวโบราณกันค่ะ